เอาเด็ก 90 โดดได้นะ
Oh yeah.
ข้างขวามา
Yeah. Come on, come on. Hey, hey.
เอาข้างหลัง
แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษไม่เจอกับใครมันไม่เคยหยุด แต่เจอกับเธอมันจังงังอยากจะเอาใจ ต้องโทรไปหาทุกวันเลยไปไหนต้องคอยตามต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ
ใช่ไหมใช่ไหม
ต้องแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ทุกวัน ประมาณนี้หรือเปล่า นี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเรานี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ ประมาณนี้ จบ
พร้อมไหมพร้อมไหม
ใจหยิบธรรมดาเอามาดูต่างๆนานาตลอดไปต่างๆกันไปมันไม่มีหมด ไอ้อย่างที่ใครมันดีๆบอกกันมาก็ขอจบแต่ถูกใจเธอนั้นมันอย่างไหน ต้องส่งต้องรับทุกวันเลยคำพูดต้องดูดีต้องช่วยดูแลอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยแล้วคอยชมต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ทุกวัน ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเรานี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเรานี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ
ไหวไหม ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกท่านครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไหนขอเสียงวัยรุ่นชาว
โอ้โห
MWD หน่อยแล้ว
อีสานอยู่ไหนอีสาน ภาคใต้ภาคใต้ ภาคกลางอยู่ไหน เหลืออะไรภาคเหนือ
สุมาเตอร์เจ้าภาคเหนือส่งเสียงหน่อยเจ้า
โอ้มาเต็ม มากันครบทั่วประเทศวันนี้พี่เต๋า
ครับวันนี้ต้องบอกว่า
โอ้โห
MWD ของเรานะครับประกันชีวิตนะครับที่ทำยอด
ครับ ถูก
เขาต้องเรียกว่าเอเจนซี่เอาขอส่งเสียงให้เอเจนซี่ ตัวเก่งหน่อยแล้
ครับผม
ว